ปวดหัวมาตลอด หัวนี้มันจะหนักเหมือนมีอะไรแน่นๆตันอยู่ในนี้เลย ปวดบ่าไหล่ลงหลังเนี่ยขึ้นมาตรงตรงเนี้ยมาตรงเบ้าตาเนี่ย ทำงานนี่บางครั้งลุกขึ้นนี่หน้ามืดตึ๊บไปเลย ชาฝั่งขวามือเนี่ยลงไปเลย แต่ก็คิดว่าเป็นไมเกรนก็กินยาแก้ปวดก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยโทรให้โรงพยาบาลมารับไป เข้าไปในอุโมงค์ตรวจออกมาเลยว่าเส้นเลือดตีบในสมอง มันจะมีอาการแบบเหมือนเส้นเลือดฟูขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะแตกน่ะเคยคิดว่าถ้าตายไปแล้วนี่มันคงจะหายทรมานเนาะแล้วไม่มีกำลังใจทำงาน หัวใจเต้นไม่ปกติ หายใจยาก เหนื่อยง่ายเดินไปไม่ถึงสิบเก้านี่พอตรวจเจอหมอก็ให้ยาลดไขมันตอนคืนเม็ดสีออกชมพูหน่อย ตัวนั้นน่ะปวดกระดูกแรงเลยก็ได้หนึ่งปีเหมือนเดิมไม่เบาเลย แต่ก่อนกินตามหมอสั่งเลยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็เจ็บกระเพาะ ยิ่งร้อนๆนะอุ้ยได้บีบไว้อย่างนี้เลย ผลิตภัณฑ์ BetaOil กินได้เจ็ดเม็ด พอเจ็ดเม็ดไปอ้าว เงียบกริบเลย อันนี้เนี่ยดีสมกับว่าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยในหัวเนี่ยจะเคยหนักๆน่ะ มันเบาเลยเดี๋ยวนี้ยังเบาเลยนี่กำลังใจก็มีมานะทีนี้น่ะที่ทำงานก็เบา ไม่ปวดไม่อะไรอ่ะลุกขึ้นก็ไม่หน้ามืดดีใจดีใจมากเลยมันก็สดชื่นขึ้นอ่ะ ซื้อกินเหอะมันทำให้ร่างกายเราดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากที่เคยทรมานจนไม่อยากอยู่อ่ะ มันมีกำลังใจขึ้นเยอะ
วันนี้นะครับให้ BetaOil ช่วยคุณในเรื่องของสุขภาพนะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องคิดแล้วครับเพราะว่า BetaOil คิดมาให้แล้วนะฮะงานวิจัยระดับโลกอยู่ที่ว่าคุณจะลองหรือเปล่านะครับรีวิวที่ดีที่สุดอยู่ที่ตัวคุณเองครับ